สวัสดีครับ หลังจากที่เราได้ออกมาตกปลาช่วงประมาณ ถึงหมายวันเก้าโมงครับ ก็ ผลงานก็ถือว่า ยังบ่เท่าไรครับ พอดีลืมเอา ลืมเอาถุงปลามาครับ ประมาณหกเจ็ดแต้มครับผม ปลา ปลาตะเพียนก็ใส่งามๆนะครับ มี ปลากระแยงก็มีครับ ปลาขาว ก็ ปลากระมังครับปลากระมังนี่ใส่สวยเลยครับ บรรยากาศก็ ถือว่าอยู่ในโฮมที่ โฮมใหญ่แล้วครับ นี่ข้างทางครับผม นี่ต้นไม้ใหญ่เป็นโฮม เหมาะแก่การตกปลามากเลยครับ มันนี่น้ำก็สีออกขุ่นๆนะครับน้ำ แต่ก็ยังพอมีโตเลยครับ เป็นคลองยาวไปเลยครับผม คลองสิบสามลำลูกกาปทุมธานี เดี๋ยวมาประมาณสองสามชั่วโมงก็ดิ เก็บเบ็ดกลับแล้วครับเดี๋ยวต้องไปเฮ็ดงานต่อ นี่มา เวลาว่างก็มา เล่น ตกปลาตามคลองครับผม ผู้ใดว่างก็แวะมาได้นะครับ มาคลองธรรมชาติครับ วันหยุดวันเสาร์อาทิตย์ผู้ใดหยุดก็มาตกปลาได้เลยนะครับเด้อ คลองยาว ตลอดทางเลยครับผม ว่างๆก็มาตกปลากันครับผม สวัสดีครับ